ธุรกิจต่อจากนี้ไปนะครับคือธุรกิจที่นอนลดแผลกดทับผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้ถูกสร้างมาจากเศษยางพาราขอเสียงปรบมือต้อนรับพวกเขาได้เลย
Benefit ก็คือเฮ้ยเท่ว่าสวยว่าเอามาเป็นส่วนหนึ่งของเฟอร์นิเจอร์ของบ้านก็ได้เนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ย เป็น showpiece ก็ได้
สวัสดีค่ะ เราเป็นตัวแทนจากวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเย็บผ้าเครื่องนอนยางพาราเขาคิริสจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ตัวดิฉันเองนะคะ เคยเป็นสาวโรงงานค่ะ วันหนึ่งเนี่ยเจ้านายเดินมาบอกว่าไอ้เศษโฟมยางพาราที่กองอยู่อ่ะคุณต้องรับผิดชอบด้วย เพราะผมจ้างเขามาขนไปทิ้งทุกเดือนเลย แอนถือเศษโฟมยางพารานั้นกลับบ้านค่ะ บอกแม่ว่าเศษโฟมยางพาราเนี่ยดีเหมือนที่นอนตัวเต็มที่เขาขายกันในแบรนด์ราคาแพงๆเลย แต่เขาให้หนูทิ้ง ปรากฏว่าคุณแม่ค่ะ แกะที่นอนตัวเอง เอานุ่นทิ้งทำเศษโฟมยางเป็นชิ้นๆใส่เข้าไปแทนค่ะ แม่ลองนอนดู แม่บอกโอ้โหแอนมันนอนสบายอ่ะนอนต่างจากทุกที่นอนเลย เอามาทำขายกันเถอะ ตัวแอนนะคะ ไม่เคยคิดจะทิ้งเงินเดือน 50,000 บาท ออกมาเป็นแม่ค้าเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อล้ม พ่อกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะ ตัดสินใจลาออกจากงาน อยู่กับพ่อได้แค่2 ปีพ่อก็เสียค่ะ ตอนที่พ่อป่วยนะคะ พ่อนอนคนเดียวค่ะ แต่อันเชื่อว่าพ่อรับรู้ได้เสมอว่าแม่อยู่กับพ่อตลอดเวลาเพราะที่นอนแสนสบายชิ้นเนี้ยที่ทำให้ผิวพ่อสวย ผิวพ่อดีจนคนข้างบ้านชมเนี่ยค่ะ แม่เป็นคนทำและที่นอนเพียงใจนะคะ เป็นสินค้าที่ขายดีซึ่งลูกค้า กลับมาซื้อซ้ำเยอะที่สุด บอกต่อมากที่สุด เราก็ยังมุ่งมั่นที่จะคิดใหม่ทำใหม่พัฒนาต่อไปอีกค่ะ ส่วนชิ้นที่2นี่นะคะ เขาชื่อสารสัมพันธ์ค่ะ จะเห็นได้ว่ามีภูมิปัญญาจากสารไทยเข้ามาร่วม สันนูนจากการสารจะเปรียบเสมือนปุ่มนวดทั่วผืนเลย มากกว่ารางวัลรองชนะเลิศระดับประเทศแล้วเนี่ยเขายังเป็นตัวแทนของความรักความผูกพันความสามัคคีของคนในชุมชนค่ะ
แน่นอนครับใบรับรองไม่สำคัญ แต่การต่อยอดงานวิจัยจะสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคทั้งผู้ป่วยและกลุ่มลูกค้าที่ใหญ่กว่านั้นคือผู้ที่มีปัญหาเรื่องการนอน และในตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะนำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ที่นอนยางพาราลดแผลกดทับแบรนด์เพียงใจ เราเป็นผู้นำนวัตกรรมโครงสร้างยางพาราแบบแยกชิ้นเพื่อจะกระจายจุดรับน้ำหนักทั่วผืนผ่านการวัดตามมาตรฐาน WSO แล้วนะครับ ราคาที่นอนที่มีงานวิจัยรองรับอยู่ที่ราคา 15,000 บาทถึง 32,000 บาท ที่นอนชิ้นนี้ราคาเพียง 5,800 บาท มีผู้สูงอายุในประเทศไทยมากกว่า 1,650,000 คนเป็นผู้ป่วยติดเตียง และเป็นผู้ที่ด้อยโอกาสไม่สามารถเข้าถึงที่นอนลดแผลกดทับกว่า 226,000 คน การกดปุ่มสนับสนุนจะเปลี่ยนจากเศษส่วนเกิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด จะพลิกความเป็นอยู่ของคนในชุมชนให้ยั่งยืนได้ด้วยตัวเอง เพียงใจไม่เจ็บไม่จนไม่ล้นโลกขอบคุณครับ
เอาละครับต่อจากนี้ไปก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์อ้อครับเชิญครับ
ขอบคุณน้องๆทั้งสองคนค่ะ อโรคยานี่เป็นลาภอันประเสริฐแต่เมื่อใดก็ตามที่เราจะต้องกลายมาเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วเราไม่สามารถที่จะซื้อเตียงแบบแพงๆได้ นี่คือจุดที่เราจะมาช่วยเขาไม่ว่าจะเป็นต้นน้ำกับปลายน้ำ ทุกคนได้ผลประโยชน์หมดขอให้กรรมการได้เห็นถึง ความคิดสร้างสรรค์และนวัตกรรมนี้ขอบคุณมากค่ะ
มีความแตกต่างกับที่นอนยางพาราทั่วไปตามท้องตลาดอย่างไรบ้างครับ
สิ่งที่ต่างคือเวลาน้ำหนักกดลงเขาจะลงทิศเดียวค่ะคือแรกๆนอนอาจจะรู้สึกนิ่มสบายดีแต่สักพักเนี่ยมันจะปวดจะเมื่อยได้แต่ของเราเนี่ยพอเป็นชิ้นๆเนี่ยแรงกดลงไปตรงกลางเนี่ยเขาจะวิ่งไปทั่วทุกมุมค่ะจะรู้สึกได้ถึงความแตกต่างจากที่นอนตามท้องตลาดค่ะอย่างชัดเจน
ให้เราเห็นให้ทุกคนเห็นไหมฮะ
เราก็จะใช้เป็นตัว PVC นะคะแล้วก็มีตรงนี้สำหรับรองรับเรื่องขับถ่ายนะคะเราต้องแบ่งเป็นชิ้นๆเพื่อให้เขาปรับขยับพลิกตัวผู้ป่วยได้
ถ้าไม่มีคำถามแล้วผมจะเข้าสู่การโหวตกันเลยสำหรับคณะกรรมการร่วมทั้ง100ท่าน79คะแนน